ดิวอริสราเซ็งเลยถูกโจรปล้นที่อเมริกา บ่นอุบคิดถึงประเทศไทยขึ้นมาเลยทีนี้ บินลัดฟ้าไปเที่ยวที่สหรัฐอเมริกา ทำเอาทริปนี้ของดิวอริสราทองบริสุทธิ์ กับแฟนหนุ่มเซบาสเตียนลี แฮปปี้มีความสุขมากๆ เพราะนอกจากจะได้เปิดหูเปิดตาในช่วงหลายเดือนที่ไปเที่ยวไหนไม่ได้แล้ว ทั้งคู่ยังได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์แบบฟรีๆอีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนคลับชาวไทยต่างอิจฉากันยกใหญ่ แต่ล่าสุดการท่องเที่ยวในต่างแดนครั้งนี้ของดิวอริสรา นักแสดงสาวชื่อดังกลับไม่ราบรื่น เจอแต่เรื่องดีๆเสียแล้ว เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้แชร์ประสบการณ์สุดเซ็งลงในอินสตาแกรมส่วนตัวว่า เธอถูกขโมยของชุดใหญ่ โดยรายละเอียดนั้นเธออธิบายเพียงแค่ว่า ดิวอริสราโดนปล้น ซึ่งเธอถูกมิจฉาชีพปล้นข้าวของที่เครื่องใช้เก็บวางไว้ภายในรถส่วนตัว ทำเอาเธอและคนร่วมทริปถึงกับเซ็งไปตามๆกัน เนื่องจากของในรถนั้นมีค่าไม่น้อย ดิวอริสราได้ระบุข้อความว่า นอยค่ะ โดนขโมยของชุดใหญ่ไปจากรถ คิดถึงประเทศไทยขึ้นมาเลยทีนี้ ในขณะที่แฟนดิวอริสราก็ได้เสริมผ่าน ไอ จี ตนเองว่า Orca was broken into and items worth U thirty K stolen. American now is not joke, S F scary as hell and even S J is bad. แน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ทำให้มีชาวเน็ตและแฟนคลับรวมไปถึงเพื่อนพ้องคนในบันเทิง ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมาก ซึ่งส่วนใหญ่ต่างเป็นห่วงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งแนะนำแนวทางขอความช่วยเหลือ เพื่อตามหาตัวคนร้ายให้กับเจ้าตัวอย่างล้นหลาม อย่างไรก็ตามดิวอริสรายังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งแฟนคลับก็หวังว่าเธอจะมาเล่าประสบการณ์อย่างนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับชาวไทยที่มีแพลนเดินทางไปเที่ยวที่อเมริกา